ใจเริ่มมีอาการคาร์ลอสบาเลบ้าแพ้เสียงในหัว เขียนลงสตอรี่ก่อนเริ่มเกมว่า coming to Old Trafford กำลังมา Old Trafford แล้วนะ ก่อนที่จะร้อนตัวและลบข้อความนั้นออกไปลงโพสต์ใหม่ คาร์ลอสบาเลบ้าคือกองกลางตัวพลังงานที่มีข่าวกับแมนยูสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่ไบรตันเนี่ยจะเสนอราคาโอเวอร์เกินไปแล้วแมนยูเนี่ยซื้อไม่ไหว ซึ่งข้อความตรงนี้อ่านดูมันก็อาจจะดูไม่มีแง่อะไรเลยนะ แต่ว่าน้องเนี่ยไม่รู้ร้อนตัวหรือว่าถูกตักเตือนครับ ลบข้อความนี้ออกไปคนเลยเอามาตีข่าวกัน ซึ่งตัวของบาเลบ้าเองซีซั่นนี้ถือว่าฟอร์ม drop แบบน่าใจหายเลย มีข่าวด้วยว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกรบกวนด้วยข่าวที่อยากย้ายมาแมนยู เจ้าตัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็เลยฟอร์ม drop ลงไป ซีซั่นที่แล้วบาเลบ้ามีคะแนนเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ 6.99 ต่อเกม รวมถึงการลงเล่นต่อเกมเนี่ยเฉลี่ยที่ 79 นาที แต่ซีซั่นนี้ฟอร์มก็ drop ลงไปพอสมควรครับ คะแนนเรตติ้งอยู่ที่ 6.58 เท่านั้น แล้วก็การลงเล่นต่อเกมเนี่ยเหลือแค่ 53 นาทีต่อเกมเท่านั้น ถือว่าน้อยลงไปพอสมควรเลย สำคัญที่สุดคือจำนวนนาทีที่ลงเล่นน้อยลงไปเนี่ยแสดงถึงความมั่นใจความไว้ใจของโค้ชต่อการลงเล่นของคาร์ลอสบาเลบ้า ส่วนในแง่ของสถิติกองกลางตัวรับครับ สีฟ้าเนี่ยเป็นสถิติในปีที่แล้วและสีแดงคือสถิติในปีนี้ เห็นได้ชัดว่าในแง่ของการ carry บอลจ่ายบอลขึ้นหน้าเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลขึ้นหน้า key pass หรือว่าจ่ายบอลเกมรุกเนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ในแง่ของเกมรับยังทำได้ดีพอสมควรอยู่ครับ การแย่งบอลกลับมาครองได้เนี่ยเยอะกว่าปีที่แล้วนิดนึงครับ แต่เปอร์เซ็นต์การดวลชนะมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลย น่าคิดเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าน้องย้ายมาแมนยูด้วยมูลค่า100กว่าล้านปอนด์แบบที่มีข่าวจริงๆเนี่ยแล้วน้องฟอร์ม drop แบบนี้โอ้โหโดนล้อโดนถากถางยับแน่นอน ก็หวังว่าที่น้องฟอร์ม drop เนี่ยเพราะว่าน้องมีใจกับแมนยูมากๆเลยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตอนเล่นให้ไบรตันละกัน ขอให้ฟอร์มกลับมาเร็วๆนะ แต่อย่าเพิ่งกลับมาในเกมนี้ที่เจอแมนยูแล้วกัน รีบเร่งฟอร์มแล้วก็ราคาเนี่ยลดลงไปต่ำๆหน่อยแมนยูค่อยไปสอยปีหน้าว่ากันครับ